ทิโมธี กาสตานเย่ แบ็กจอมบุกวัย 24 เป็นนักเตะดีกรีทีมชาติเบลเยียมรายที่ 3 ที่ย้ายมาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ต่อจากยูริเตเลมองและเดนิส ปลัต กาสตานเย่ผ่านการลงเล่นให้กับปีศาจแดงแห่งยุโรปมาแล้ว 7 เกม และฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวมีโอกาสลงสนามให้กับอตาลันตาไป 33 เกมจากทุกรายการ โดยทำ 2 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ คาสตานเย่เริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพกับสโมสรเก้งในศึกจูปิแลโปลีกเช่นเดียวกับวินเฟรด เอดิดีหลังจากมีโอกาสประเดิมสนามในปี 2014 เขาก็แจ้งเกิด และกลายเป็นตัวหลักของเก้งได้อย่างรวดเร็ว ก่อนที่ในฤดูกาล 2017-2018 จะถูกอตาลันตาดึงตัวไปร่วมทีม ภายใต้การคุมทัพของจามปิเอโล กาสปิรินี กาสตานเย่ในฐานะผู้เล่นที่เล่นได้ทั้งวิงแบ็กซ้ายและขวา มีส่วนช่วยให้อตาลันตาจบสูงถึงอันดับ 3 ของศึกเกาโชเซเรียอา และในฤดูกาลที่ผ่านมาก็มีส่วนช่วยให้แข้งดังจากแบกาโมทะลุเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก โดยได้ลงสลับกับทั้งฮัน ฮาเตบัวและโรบินโกเซน กับทีมชาติ กาซาเย่มีโอกาสประเดิมชุดใหญ่นัดแรกในเกมอุ่นเครื่องกับสกอตแลนด์เดือนกันยายน ปี 2018 และยิงไปแล้ว 2 ประตูในนามทีมชาติ ในเกมที่เบลเยียมเอาชนะคาซัคสถานไป 3-0 และถล่มเอาชนะซานมาริโน 9-0 ในศึกยูโร 2020 รอบคัดเลือก เลสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงกับอตาลันตาเซ็นสัญญาคว้าตัวทิโมธี คาสตานเย่ขณะนี้ยังรอการยืนยันจากพรีเมียร์ลีก แข่งวัย 24 ปีจะลดประกาศเซ็นสัญญา 5 ปีกับเลสเตอร์และจะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมชาติที่สโมสรเลสเตอร์ คาสตานเย่ติดทีมชาติเบลเยียมมาแล้ว 7 นัด เล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวา เขาย้ายจากสโมสรราซิ่งเก้งไปร่วมทีมอตาลันตาเมื่อปี 2017 และช่วยให้ทีมผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2019-2020 ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรที่สามารถจบในอันดับ 3 ของศึกเกาโชเซเรียอาได้ คาซานเย่ลงเล่นให้กับอตาลันตา 35 นัดในทุกรายการ ช่วยให้ทีมจบอันดับ 3 ในเซเรียอาเป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกัน และยังเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมอตาลันตาผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายของการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แบ็คขวาวัย 24 ปีติดทีมชาติเบลเยียมตั้งแต่ชุดเยาวชนไล่มาจนถึงชุดใหญ่ เขาประเดิมติดทีมชาตินัดแรกในแมตช์อุ่นเครื่องกับสกอตแลนด์ที่เฮมเดนพาร์คเมื่อเดือนกันยาปี 2018 และได้ลงเล่นในเกมอย่างเป็นทางการนัดแรกในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกที่จะพบกับคาซัคสถาน คาซานเย่เกิดที่เมืองอาลอนและเป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของสโมสร KRC เก้ง และได้ลงเล่นประเดิมสนามให้กับเก้งในเกมจูปิแลโปลีกพบกับคลับบรูกเมื่อเดือนกันยายนปี 2014 คาซาเย่ลงประเดิมสนามให้กับเก้งเพียงไม่กี่เดือนก่อนหน้าที่วินเฟรด เอนดิดีจะย้ายมาร่วมทัพเลสเตอร์ซิตี้เมื่อปี 2017 แข่งทีมชาติเบลเยียมใช้เวลาที่เก้งถึง 3 ปีก่อนย้ายไปเล่นให้กับอตาลันตาและพัฒนาแข้งตัวเองจนกลายเป็นนักเตะคนสำคัญของสโมสรและทำผลงานได้ดีที่น่าประทับใจทั้งการแข่งขันระดับทีมชาติและสโมสร คาซันเย่และเพื่อนร่วมชาติอย่างยูริเตเลมอง เดนิส ปลัตจะกลับมาร่วมซ้อมกับทีมเลสเตอร์หลังจากเสร็จสิ้นโปรแกรมทีมชาติในศึกยูฟ่าเนชั่นลีก สโมสรส่วนใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกลงคะแนนเสียงคัดค้านการที่จะให้ฤดูกาล 2020-2021 สามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้สูงสุด 5 คน ทำให้มันจะกลับไปใช้กฎที่เปลี่ยนตัวได้สูงสุด 3 คนตามการเปิดเผยของ Sky Sports ในช่วงโค้งสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกหลายลีกในยุโรปเปลี่ยนกฎให้แต่ละทีมเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้สูงสุด 5 คน เพื่อให้เข้ากับการที่แต่ละทีมเพิ่งกลับมาเตะกันใหม่หลังจากพักไปนานเพราะการระบาดของโควิด -19 โดยตอนนั้นมีการมองกันว่านักเตะจะมีอาการเหนื่อยล้าง่ายกว่าปกติจนทำให้การเปลี่ยนตัวได้สูงสุดเกมละ 5 คนมันสมเหตุสมผล ตอนแรกพรีเมียร์ลีกตั้งใจจะให้ซีซั่นใหม่กลับมาใช้กฎเปลี่ยนตัวได้สูงสุดเกมละ 3 คนเหมือนเดิม แต่มีหลายทีมที่ยังอยากให้เปลี่ยนตัวได้สูงสุด 5 คนต่อไป โดยเชื่อว่าบรรดาทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูล แมนยูไนเต็ด แมนซิตี้ อาร์เซนอล และเชลซี อยู่ในกลุ่มที่พยายามผลักดันเรื่องนี้ ขณะที่บางฝ่ายมองว่าการเปลี่ยนตัวเยอะขนาดนั้นมันทำให้ทีมเล็กๆเสียเปรียบ เพราะทีมใหญ่มีนักเตะให้เลือกใช้งานมากกว่า